เอามาปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้าอ้อยสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่ง ข่า อันที่เฮาปลูกไว้ได้พอเดือนไปก็ป้าอ้อย
อันก็ตั้งได้เดือนหนึ่งเต็มๆ
อันนี้มันข่าหยังนี่
อันนี้ข่าโคมจ้ะนี่
ใช่ดู ข่าโคมข่าใหญ่ข่าขาวนั่นบ่
แม่นค่ะ เอามาปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ประมาณ10กว่ากอนะอยู่ทางในก็มี
โอ้ทางในก็มี
จ้ะ เอามาปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวเพิ่นกำลังแตกหน่อจ้ะนี่
แต่ว่าหัวใหญ่บ่หน่อใหญ่บ่
หัวมันใหญ่คือข่าเหลืองนี่จ้ะ
โอ้คือกันกับข่าเหลืองข่าใหญ่
แม่น
อ๋อ
มันสิหัวใหญ่ๆคือข่าเหลืองนี่
ข่าโคมนี่มันเป็นข่าตะเก่าตะแก่ข่าโบราณบ่แม่นบ่
แม่นแต่ว่าเขาก็ขายหัวขายอันแบบเป็นหัวเป็นอันนี้นะจ้ะ
แม่นบ่ บ่แม่นข่า
ขายเป็นกิโลจ้ะ
ขายเป็นกิโลบ่ซุมนี่
แม่น เขาจะขายแบบข่าเหลืองเลยจ้ะข่าแบบนี้ถ้ามันหลาย
โอ้ย อันนั้นมันข่าหยังข่าแดงบ่
ถ้าได้ปลูก อันนี้ข่าแดงเกษตรคือกันนะ
โอ้ข่าแดงเกษตรคือจังสวนใหญ่เฮานั่นบ่
แม่นจ้ะนะ
อ๋อ
แบบเดียวกัน
โอ้มีแต่ข่าเด้อพี่น้องเอ้ยย่างเปลาะไปทางไหนต่ำตะข่าต่ำจึงตั้งจึงตั้งอยู่มันต่ำเงินต่ำค่ำพี่น้องเอ้ย
ว่า จ้ะ
ต่ำก็มันต่ำอยู่เหมือนเมื่อแล้วมันเป็นเงิน
<laughs> นี่ได้จ้ะค่ะ
ครับพี่น้องครับอันนี้คือข่าได้เดือนหนึงมันบ่
แม่นค่ะนี่จ้ะ
เพิ่งได้เดือนเดียว
เดือนหนึ่ง กำลังงามกำลังติด้จ้ะ
โอ เดือนเดียวกันเพราะมันติดแล้วหรือว่าอันลำเก่าเฮานี่ก็ปาดทิ่มซะมันบ่
แม่น
ปาดทิ่มซะมันแตกออกมา
เพิ่นสิได้สร้างลำใหม่ขึ้นเพราะว่ามันปลูกใหม่นะจ้ะ
ครับ
ลำที่ติดมาตอนที่เราเอามาปลูกนั้นปาดออกก่อน
ปาดออกก่อนให้มันแตกออกมา
จ้ะนี่ซุ่มเป็นนอนี่เพิ่นกำลังแตกจ้ะนี่เดือนหนึ่ง
โอ้นี่ครับ
ได้หลายนอได้เด้นี่
ครับ
จ้ะเพราะว่า
5 เดือนได้ขายบ่ป้าอ้อย
ขายจ้ะขาย5 เดือนนี่เต็มที่เลยก็ใหญ่เติบ
ครับ
อยู่ประมาณ30-40 ลำจ้ะ
เพิ่นฝากมาถามนี่ละ5 เดือนนี่ละ
จ้ะ
แม่นบ่ลูกค้าเฮามาฝากมาถามเพิ่นว่าจังไดก็
แม่นแม่น 5 เดือนถึง8 เดือนเต็มที่คือได้ขายคันจะขายหนอนะคะ
คันจะขายนอนี่
จ้ะนี่
ถ้าขายก่อก็ขายได้คันบ่ว่ามันก่อน้อย
แม่น แม่น
มันก็มันคือว่ามัน
ก้อนหนึ่งครับอันคันปลูกไม่ได้2-3 เดือนนี่จ้ะ ก้อนหนึ่งก็ได้หลายอัน
หลายคุ้มแล้ว
แม่นจ้ะ10ได้ถึง 10อยู่จ้ะ
แต่ว่า เฮาปลูกที่แรกเฮาเฮ็ดจังได๋แปลว่าได้ปรุงดินได้ปรับดินบ่หรือจังได
แต่ว่าอันปลูกธรรมชาตินี่มันจะขึ้นเร็วกว่าเราปรุงดินเพราะว่าตอนนั้นมันจะไปแหดฝุ่นก่อนนะคะ
บ่
แม่น
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าเรา
คือว่าเฮาก้นขุมก้นหลุมลงแล้วก็เอาลงเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่หรือจังได
บ่ต้องเฮ็ดหยังเฮาค่อยใส่ฝุ่นทีหลังตอนเพิ่นติดมันจะได้มันจังสิบ่ได้เหี่ยวได้หยังนะจ้ะ
ครับ
มันจะบ่เข้มบ่แหดนะคะ
แต่ว่าขอให้มันติดซะก่อนแม่นบ่
แม่นจ้ะให้มันติดซะก่อน ถ้ามันติดขึ้นนี่มันจะดีแนวหนึ่ง ดีแนวหนึ่งเฮาฮู้ว่ามันซื่นเวลาเฮาใส่ฝุ่นนี่มันสิ เวลาเฮาใส่ฝุ่นนี่เพิ่นจะขึ้นเลยนะคะนี่ เดือดติดมันจะบ่เหี่ยว
ข่าเฮานี่จักมื้อครับมันติดแต่เก่า
3 มื้อถึง5มื้อจ้ะ
เฮา อ๋อแต่ว่าข่ามันต่างข่าเด้อครับพี่น้อง
แม่น
ข่าแม่นถึงว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็จริงแต่ว่ามัน คือว่าพันธุ์นี่มันสำคัญอยู่กับพันธุ์เนาะป้าอ้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
บาคันพันธุ์เฮาสมบูรณ์หรือว่าฮากคือที่ผมให้เบิ่งแหละครับฮาก มันเดินดีจังซี่ฮากเดินแล้วก็ห้อยมันก็ติดไว้เห็นบ่
แม่น
ติดไว้
ถ้าหากมันเดินดีมันติดไว้มันจะงามไว้
นี่คือจังซี่ก็ปาดทิ่ม
ปลาทิ่มนี่ตัวเพิ่นอันเพิ่น
อัน ที่เลาะสวนข่านี่บ่ได้ว่างจักเที่ยนบ่
แม่นจ้ะเฮ็ดเวียกอยู่ทุกมื้อ
งอกๆแงกๆอยู่บ่เถาะ
แม่นอยากเข้ามาชมสวนอยู่จังซั่นล่ะจ้ะ
บ่อึด
ย้านแต่เพิ่นบ่สวยบ่งาม
คือย่างเข้ามาจังซี่ก็ได้ปาดจังซี่ล่ะติ
จ้ะ
ได้เฮ็ดมีดบ่ได้ขาดบ่แม่นนักเลงเด้ติ
<laughs>
<laughs> ว่านักเลงบ่แม่นเด้พี่น้องมีดเพิ่นน่ะบ่ไปปาดลำคา <laughs> พกมีดอยู่ตลอดนักเลงหลาย
ช่วงนี้ถ้าเฮาปาดลำแก่เพิ่นออกเรื่อยๆช่วงนี้หน่อเพิ่นจะได้ขึ้นทันใจนะคะนี่เพราะว่ามันเป็นข่าปลูกใหม่มันยังกำลังเดือนเดียวนะจ้ะ
ครับ ครับ แล้วบัดนี้จักมื้อบัดนี้เฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น พอมันติด
5 มื้อ5มื้อขึ้นไป
โอ้เฮาลงดินแล้ว5 มื้อ
จ้ะเฮา
ให้
มาบายเบิ่งถ้าเฮาฮู้ว่าลำข่าเฮาบ่เหี่ยวนี่เฮาก็ใส่ฝุ่นได้นะจ้ะ
ใส่แต่ว่าปุ๋ยเคมีบ่ต้องมันบ่ที่แรก
บ่ค่ะใส่ฝุ่นก่อน
ใส่ขี้ฝุ่นคือว่าขี้งัวขี้ควาย
จ้ะ
ขี้ไก่บ่ต้องยา
บ่
ครับพิษคู่แห้ง
ขี้ไก่นี่สิบ่มีสีเขียวเลยจ้ะนี่
คู่พิษคู่แห้ง
แม่น
มอไปทางใหม่มันบ่ใบนี่
จ้ะมีตั้งแต่ใหม่หลายกว่า
คันลงลำลงหากแล้วมันเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
<laughs> มันอันนี้เร็วๆจ้ะ
เรียบร้อยเรื่องโรงเรียนกิน
จ้ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดจังซี่นี่
โอ้
ลำนี่นี่ลำเพิ่นติดมาแต่ตอนแต่เฮาเอามาเฮ็ดแนวนี่ แล้วเฮาก็ปาดออก
เอาปาดออกอันซุ่มมันเอาลงที่แรกเนี่ย
จ้ะ
นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พวกมีดมาอีกแล้วก็มีแต่นักเลงในบ้านนี่ <laughs> ก็สวนมาแล้วบ่ลงกำ
<laughs>
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่าหยังก็บ่ลงนั่นๆ
ค่าน้ำครับค่าน้ำตัวนี้
ค่าน้ำบ่ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันนะคือว่าค่าน้ำซื้อตั้งเป็นจังซั่นบ่
แม่น เอาค่าน้ำค่ากินหัวค่าใส่หลับเท่าค่าใส่หลับปลา
นี่เพราะว่าไปทางพุ่น ค่าใส่ลาบเท่าใส่ลาบปลา
แม่นครับขาม่วนเนี่ยที่กินหัว
ขายดีคือกันจ้ะม่วนนี่ขายเป็นกิโล
หลายอยู่ คันไผอยากได้ก็มาเอาหลายอยู่
หัวเฮ็ดแจ่วบอง
โอ้พวกเฮ็ดแก้วบองเพิ่นสิเอาค่านี่บ่พ่อลุง
จ้าข้าวเหนียวมันจะได้หอม
แม่น ค่านี่มันหอมตัวละค่าใส่หัวมันค่าน้อย ค่าน้อยบ้านเฮาค่าน้ำ
ใส่เอาเบิ่งจักหัวกันนะพ่อลุงปาดให้พี่น้องเอาเบิ่งกันหน่อย
โทรศัพท์เพิ่นว่างแล้วบ่
เออเพิ่นว่างแล้วเพิ่นโทรมาอยู่
เรื่องค่านี่บ่
แม่น
เพิ่นเจียวค่าที่นี่
ครับ คนก็โทรมาซุมื้อซุ
เดี๋ยวเด้อ
แม่นจ้ะ
มื้อละจักเที่ยบุ นับจนหลง
เมื่อวานเพิ่นสั่ง 600เงินบ่ได้ขาย
เออสั้นเบิ่งดูลุง อ๋อนี่พี่น้อง
มันจะหอมเวลาเฮาเฮ็ดแจ่วบอง
โทษเด้อ
หอมดีกินแซ่บใส่ลาบเทาก็แซ่บลาบ
โทษนาน
โอ้ขนาดบ่ทันได้ปาดได้พี่น้องนี่หอม
ปลาก็แซ่บ
<laughs>
โอ้ยนี่ใส่ลาบปลาใส่พวกปรุงอาหารเนาะแม่ปลาเนาะ
แม่น
แม่นแม่นค่ะแม่น
แม่นนี่ราคาน้ำ
อันใส่แก้วบองเฮ็ดแก้วบองต้องเอาข่านี่ตัวนี้เห็นบ่
แม่นจ้ะ
หอม
นี่ราคาน้ำใส่ลาบเทา
โอ้นี่ครับใส่ลาบเทาลาบปูลาบปลาแล้วถ้าสิใส่
แม่น
ปรุงอาหารว่าถ้าใส่ลาบปลาดุกนี่เข้ากันปานหยัง
แม่น
แม่นแม่นจ้ะแม่น
ลาบปลาดุกนี่
หอมดีไปกินน่ะ
ค่าหน่อยค่าบ้านส่วนหลายสิบ่
ว่ามันตายขึ้นไปละทั้งเสียบ <laughs> นี่อีหลีแล้วครับ
ส่วน
เนี่ย โอ้
เขาเจ้าก็ขอหลายอยู่เด้ แต่ว่าจังว่าผู้ใดก็บ่มาเอาตอนนี้
ปะไปปลูกให้พี่น้องเขาเบิ่งกันน่ะจะขุมกันน่ะปะ
ไป
เฮาลูกปลูกจังไดสาธิตให้พี่น้องเขาเบิ่งผู้ลางคนปลูกจังไดมันจังสิแปลกแตกไว้จังสิงามคือจังผู้ลุงกำปลาไหวเฮ็ดว่าซั่นว่าเพิ่นถามมาจังซี่อันนี้ปลูกแล้วบ่นี่
ปลูกแล้วจ้ะ
ปลูกแล้ว
ปลูกเมื่อเช้านี่ตินี่
แม่น
แม่น
โอ้เพิ่น
กำลังปลูกใหม่
ปลูกมื้อเช้านี่ 30หลุม
โอ้ แต่ว่า
3-4 มื้อก็ใส่ฝุ่นได้
อยู่ในนี่บ่มีหยังจังว่าเพิ่นสิหานสิมัดต้นกล้วยแม่นบ่
จ้า
<laughs> บ่ให้หกแนวอื่นสิให้หกคาอ้อยต้อย
จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็งามหลากสาเพิ่นบ่คือค่าพวงม่วงนั่นจ้ะ
โอ้ย เด้
เพิ่นงามหลากสากว่าหมู่
อันนี้เฮาขุดลงโอ้ยเลิกเติบอยู่ได้พ่อลุงเนาะ
ประมาณนี้ละ
30เซน
แม่น
ได้อยู่ครับ30เซนเฮาปลูกข่าแดงข่าเกษตรไงเฮาก็กดลงซ้ำนี่เห็นบ่
แม่นแม่นครับ
ใส่แบบเดียวกันจ้ะ
โอ้ใหญ่มาจังซี่แต่ว่าก็อยาก
แม่น
เอาหลายหลายหลายเงาจังหน่อยเนาะ
แม่นจังหน่อย
ใหญ่ๆออกไปเห็นบ่ครับ
เพราะว่าเพิ่นงามสาเพิ่นบ่คือ
เพื่อ
โอ
ค่าพวก
้งามซ่าบ่ครับนี่
ค่านี่
แม่นเพิ่นงามสา
ค่านี่เพิ่นสิกินหัวนะมันก็ต้องให้มันได้หัวในพื้นที่
โอ้ให้มันได้หัวเต็มเลย
แม่น
แม่น
เพิ่นบ่ได้กินลำ
ค่ากินหัวบ่ได้จ้ะ
แม่น
บ่ได้กินลำคือจังข่า
แต่ว่าก็ผู้
แม่นเพิ่นจะ
เกษตร
มักกินลำก็ได้คือกัน
จำเป็นได้เพิ่นก็กินแต่หัวแก่นะคะมันจะได้หอมเวลาเฮาเฮ็ดแจ่วบอง
ครับอ๋อ
ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
บ่ได้เอาไปต้มกินนะครับพี่น้องอันนี้คือเอาไปผสมอาหาร
กินสดๆก็ได้
ซอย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 
แม่น
ซอยสดๆนี่แหละครับ
นี่ราคาน้ำ
นี่เพิ่นเรียกว่าข่าน้ำมันบ่ครับนี่
ค่าน้ำ
ปลูกให้เต็มเลยล่ะจ้ะนี่เพราะว่าค่าพวกนี้เพิ่นจะเป็นราคา
อันพันธุ์ที่หั่นเฮาเหลืออยู่หั่นหรือว่ามีอยู่หั่นก็ขายอยู่หั่นบ่ถ้าจะมีผู้อยากได้
ขายจ้ะขาย
ขาย
พี่น้องเฮาจะสมว่าเขาเจ้าอยากได้เขาจะบ่
ก็ให้ไปปลูกอยู่
บางพื้นที่ก็บ่มีเด้อครับ
แม่นแม่น
ข่าน้ำมีแต่ข่าแดงข่าตาแดงธรรมดานี้ครับข่าพื้นบ้านธรรมดาซื่อ
แม่น
แต่ว่าข่าตัวนี้ก็
ตัวนี้ค่าน้ำเนี่ยเอาไปใส่ลาบเทาลาบปลา
โอ้กระปลูกซ้ำนี่บ่ครับ
แม่นส่ำนี้แหละโอเคแล้ว
บ่มีขันหากัน
บ่ <laughs> บ่ยากครับบ่มีลีลา
อยากเลี้ยวเลยว่าสิยกขันหาซะก็งามๆเด้อว่าได้วางสิตัว
บ่มีขนาดนั้นแปด เดี๋ยวอีกจัก2 เดือนมาเบิ่งเด้อนี่เด้อ
มาเบิ่งเลยนี่นะนี่เนาะครับ แต่ว่าอันป้าที่เฮาอันเอามานี่มันจักปีแล้วพ่อลุง
ห่วย
จนลืมคือจังได๋
แม่นบ่วาง2 ปี
2 ปี 2ปีจ้ะ2
ติ
แม่น
ปี
วาง2ปีนี่
อันนั้นน้ำปลาไหวมันค่ายังไงน่ะ
ค่าแดงคือกันมันจะเพิ่นปลูกที่
โอ้มันปลูกที่คือบ่ขยายออกครับนั่น
บ่ทันได้ขยายจ้ะช่วงนี้มัน
ค่าเกษตรแดงเฮานี่ล่ะ
โอ้ติ
บ่ทัน แต่งดินบ่ทันได้
ของพวกนั้นมาเอาพวกวันปัญญาค่าตัวนี้มาเอา
บ่ทันได้หาพื้นที่จากนี้มานี่ก็ขายอันให้เพิ่นไปเบิด
เด้
เขาเจ้าว่าไปปลูกแนวอื่นก็สร้างกินหมดก็เลยมาเอาข่าไปปลูกนะพวก
เพิ่นมาเอาข่าไปปลูกจากนี้มานี่
อีหยังก็ปลูกในเงินอีหยังก็
จากนี้มานี่เพิ่นก็จากนี้มานี่4,000
ฮะ
ปลูกในเงินเพิ่นว่าหยังก็
เงิน
สร้างกิน
สร้างกินเพิ่นเอาไปปลูกทั้งภู
แถวปัญญาค่าบุญทลีกแถวนี้
โอ
เพิ่นก็เลยมาเอาข่าไปป้ลูก
แถวดงเนี่ย
แม่น
แม่นค่ะแม่น
เพิ่นก็เลยมาเอาข่า
อ๋อ
นี่เพิ่นเอาจากนี้มานี่ก็
ไปปลูก
สร้างปลามันลงมาเด้อ
4,000 เงินนี่จ้ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเอากล้วยมาใส่
ครับ
นี่จากนี้มานี่เพราะว่ามันเป็นข่าแดงเกษตรคือกันเพราะว่าอันนั้น
มันทีตัวนี้มัน
มันทีมันก็ได้อันลำหน่อยจ้ะม่วนนี่มันว่าได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวฝังไว้ซื่อ
บัดนี้เฮาก็เอาออกซะเนาะ
แม่น
ๆจ้ะ
ย้ายมาซะเพราะกันเฮาขยายขยายคือจังเป็นคุ้มเป็นคุ้มช่วงที่มันก็สิใหญ่คือกันแหละครับ
แม่นจ้ะแม่น
แม่น
คือว่าลำเก่าเฮาก็ปาทิ่มเนาะคัน
แม่น
แม่น
ให้มันแตกนอกมาเฮาก็นี่
นี่แบบ ลำเก่าจังซี่เฮาก็ซอยขึ้นนี่
เบิ่งในเปียงพี่น้องบ่อยู่ซื่อๆเป็นเด้ถือมีดมาบ่มีหยัง
<laughs> นักเลง
ซอยออกจ้ะ
นักเรียนนักเลงมาเข้ามาบ่แม่น เข้ามาถือมีดจ่อแล้วก็ว่าเข้าบ้าค่านี่
บ่แม่นหยังค่ะอันถ้าเฮาซอยออกนี่เฮามีโอกาสได้ขายหน่อเร็ว มันก็จะขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้นจังซี่นะจ้ะ
ครับ กล้วยอิหยังพ่อลุงกล้วย
กล้วยน้ำว้าธรรมดานี่แหละจ้ะ
ติ กล้วยพื้นบ้านเนาะป๊
แม่น
แม่น
าดบ่แม่นตานี่เบิ่งบักนาวแม่ ว่านบักตูมบ่แม่นนะครับมันหน่วยใหญ่ให้พุ่นล่ะ
ของอันนั้นตัว
เก็บเอาเนี่ย
<laughs> พุ่นล่ะ โอ
มาแต่ชัยภูมิตัว้
อันนี้ปล่อยได้มาปลูกไว้ถ้ากิน
แม่น
เอาแต่มันสิเป็นหยังบ่เถาะ
แม่น
ใส่ปุ๋ยใส่สีฝุ่นธรรมดาคือจังคานี่เนาะ
แม่นครับงามงาม
โอ้
เดี๋ยวเอาในเด้อบัดยามเมื่อเด้อ
ครับผม
นี่นี่ค่าน้ำนี่ค่าน้ำปลูก8 เดือนมาเบิ่งค่าน้ำ
ใส่ดู
นี่แต่มันขึ้นแล้วนี่เนี่ย
ใส่
นี่
โอ้ตัวมันขึ้นแล้ว
นี่แต่มันขึ้นแล้วนี่ปลูกได้8 เดือน
โอ
นี่ค่าน้ำนี่ค่าน้ำนี่แม่น
้ปลูกได้ 8 เดือนซ้ำนี่ได้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะนี่
นี่แหละมันงามงามสุดแล้วล่ะครับเนี่ย
นี่เอามาปลูกไว้นี่สองกอนี่เห็นบ่นั่นกอหนึ่งนี่
งามสุดแล้วนะครับ แต่ว่าเบิ่งข้างล่างครับพุ่นล่ะนอมีแต่นอไอ้ต้อยบัดนี้
แม่นจ้ะนี่
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิบ่เอานอนบ่จะเอาไปกินเอาลำเอานอแกนบ่ครับ
เนาะ เนาะเนาะเนาะก็กินได้คือกันก็บ่เผ็ดมันจะหอมนี่แบบนี้
ที่
แม่น นี่หน่อ
โอ้นี่ครับนี่ครับ
มันเป็นข่าบ่ใหญ่มันเป็นข่าหัวหน่อยแต่ว่ามันหอม
ข้าหัวหน่อย
เวลาเฮ็ดแจ่วบองเขาจะต้องการแบบนี้
อู้หอมคักอีหลีครับพี่น้องพุ่นล่ะบ่แม่นเว้าบ่แม่นเว้าเอาหอม
นี่ นี่เขาจะต้องการแบบนี้นี่แม่นเฮ็ดแจ่วบองปั๊บเขาสิถามว่า
หอมคักหอมแหน่
<coughs> นางมีค่าน้ำบ่ถ้ามีค่าน้ำแม่สิแวะไปหาเขาก็บอกจังซี่นะ เขาก็จะมาเอาไปเฮ็ดแจ่วบอง
ป่ะพี่น้องเฮาสิถามอันเบิ่งว่า อันสวนใหญ่เฮาเบิ่งจักคำจักหน่อยป่ะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบัดสิว่าเสียเที่ยวใส่แล้วสวนใหญ่เพิ่นเอาหลายปานใดเพิ่นถามเที่ยวเพิ่นถามบางซี่นะ
จ้ะ
สวนใหญ่ อันนี้ก็ปลูกไม้ปลูกเสริมไว้ครับ
ปลูกใหม่ปลูกเสริม
เพิ่นเอาออกไปนำเพิ่นมาเอาแล้วเฮาก็เสริมมานำบ่พอ
เสริมมาเรื่อย
ปลูก เสริมมาเรื่อยๆครับหม้องใดว่างก็ปลูกไปนำแหน่ ปู้ เป็นตาสะอ่อน
ลำใหญ่ฮะ
บัดนี้เพิ่นสิแทงนอพร้อมจักร้อยบ่
แม่น
ครับ เอาละครับพี่น้อง
ตัวนี้คือต้นแม่มัน
โอ้ใส่
นี่แล้วนี่แม่มัน
โอ้นี่เนาะแม่มันเนาะ
แม่นนี่ลูกมัน
ลูกมันบ่
คือเขาก็เอา
อ๋อนี่ครับ แท่งคือง่ายคือง่ายเด้ครับพี่น้องเพิ่นหาตำแหน่งเพิ่นเซียนแล้วครับจังซี่ สิปาดบ่เอาหัวหลายบ่พ่อลุง
แม่น
เอาแต่ซ้ำนี่แล้วเพิ่นก็สิไปปอกจังซี่
แม่น
ปอกออกปอกออกจังซี่
เดี๋ยวแต่ละหมักแม่น
ลำเท่าใดลำละบาทบ่จังได๋ ลำละบาทครับ
แต่ว่าก็ให้ลูกให้หลานไปนำอยู่
ลำละ เอ
บ่จำกัด <laughs> แต่ผู้มาซื้อเอง
อคันขายให้ไทบ้านพอเอาไปกินจังซี่ก็เอาเป็นร้อยจังซี่ก็เติมให้อยู่
แม่น
ก็ฟังแต่ว่าบ่ทันได้ตัวก็เติมแล้วก็ยังว่า <laughs>
ก็เดี๋ยวต่อกับเตือนตัวเราก็แต่มาเห็นหน้ากันก็ถือว่า
ต้องมีแนวตอนแนวฝากแล้วเพิ่น ลุงกำปะอ้อยนี่ก้นใจดีครับพี่น้อง เบิ่งแต่ผมบ่หนีไปไสละวนเวียนแต่สวนคาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยังอยู่นี่สิ400กว่าเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาไปจักก่อแล้วเหรอ
แม่นครับแม่น
นับไว้บ่ พอ30ก่อไป
ประมาณนั้นละ
แต่ว่าเพิ่นที่เนี่ยที่เพิ่นสิมาเอาอยู่นี่มันจักก่อที่เพิ่นไอ้โทรมาถาม
เพิ่นมาถามเพิ่นยังโทรมาอยู่ว่าหั่นบ่ทันได้ว่าจังไดอยู่
เนี่ยว่า จักก่อที่เพิ่นจะสิเอาประมาณไหมครับ
ประมาณ ว่าจักว่า30บ่
30กว่าโอ้30กว่านี่ ปลูกได้หลายๆอยู่เด้ครับพี่น้อง
โห
ตั้งแต่ขนาด4ก่อนก็ได้เป็น200แล้วครับ200คุ้มแล้วครับ เอาพ่อลุง
ครับผม
บัดนี้เขาก็ ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อลุงเนาะขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมครับ
ครับครับ ครับผมครับผม
ถ้ามีหยังก็ติดต่อมาเด้อครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม